ไปต่อกันที่วอลเลย์บอลไทยลีกนะคะ สาวนครราชสีมา คิวมินซี ย้ำชัยเหนือสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ชนะในนัดแรกในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ วอลเลย์บอลอาชีพเอสโคล่าไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีกนะคะ ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ เป็นรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ แข่งแบบพบกันหมด ประเภททีมหญิงนัดแรกนะคะ แชมป์เก่านครราชสีมา คิวมินซี วีซี เสื้อสีน้ำเงินค่ะ รองแชมป์เล็กที่สองนะคะ พบกับสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค อันดับที่สาม จากเล็กที่สองค่ะ เกมนี้นครราชสีมานะคะ ส่งดาวดังมือตบทีมชาติทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันลงสนามแบบฟูลทีมนำโดยสิริมามานากิจ สศิภาพร จันทรวิสูตรนะคะ มีจรัสพรบรรดาศักดิ์ และออนอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ ส่วนสุพรีมนะคะ ใช้ผู้เล่นมากประสบการณ์นะคะ อย่างปลื้มจิตถินขาว มาริกากันทอง ประสานงานร่วมกันกับสองสาวทีมชาติเวียดนามนะคะ ด่วนที่ลำอวน แล้วก็ฮวางทิเกียวจริงค่ะ ปรากฏว่าต้องลุ้นกันถึงเซตตัดสินเล่นกัน ห้า เซตเลยนะคะ แล้วก็เป็นนครราชสีมาที่เฉือนชนะไปได้อย่างสนุก สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ สิบห้าต่อเก้า ค่ะ สูสีมากนะคะ เก็บ สอง แต้มค่ะ รั้งอันดับที่สองของตารางนะคะ ส่วนเกมในวันนี้ค่ะ จะเข้าไปพบกับมขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์นะคะ ส่วนสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคได้มาหนึ่งคะแนน วันนี้จะดวลกับ Diamond Food Fire Chef ค่ะ ซึ่ง เอ็น บี ที ทู เอช ดี จะถ่ายทอดสดในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ส่วนเกม บิ๊กแมตช์ประเภททีมชายนัดที่สองนะคะ แชมป์แปดสมัยนครราชสีมานะคะ เสื้อสีน้ำเงินพบกับ Diamond Food ค่ะ อดีตแชมป์หนึ่งสมัยนะคะ โดยทั้งสองทีมเก็บสามคะแนนมาได้จากเกมแรกด้วยกันทั้งสองทีมค่ะ ปรากฏว่านักตบหนุ่มนครราชสีมายังคงไว้ลายแชมป์เก่าค่ะ โดยเฉพาะตัวดังนะคะ ทีมชาติอินโดนีเซียอย่างฟันฮานฮาลีน ที่ทำสกอร์สูงที่สุด สิบเอ็ด คะแนน พาทีมชนะไปนะคะ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ค่ะ เก็บชัยชนะ สอง นัดรวดมี หก คะแนนเต็มค่ะ ส่วน Diamond Food มี สาม คะแนน นัดต่อไปนะคะ นครราชสีมาจะพบกับพิษณุโลก วี ซี ส่วน Diamond Food จะพบกับเกาะกูดคาบาน่านั่นเองค่ะ